สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ วันนี้มานาครับผม เบิ่งบรรยากาศครับ ท้องทุ่งท้องทุ่งนาครับ สีเขียวครับ สีเขียวขจี อ่ามื้อนี้วันศุกร์ครับ วันศุกร์สิเอาปุ๋ยนะครับ เอาปุ๋ยไปใส่นาครับ ปุ๋ยไปใส่นาครับ เบิ่งบรรยากาศครับผมยามมื้อเช้าแต่เช้าๆครับ อากาศเย็นๆ วันนี้มากับรถคู่ใจ Isuzu จี เอฟ อาร์ นะครับแล่นอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยหว่านปุ๋ยใส่นาครับ เป็นไงครับบรรยากาศ ข้าวเขียวๆงามๆอันนี้ข้าวได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ เดือนหนึ่งแล้ว เดือนหนึ่งนะครับอันนั้นเขาเจ้าก็ฉีดยาฉีดยาเข้าครับครับฉีดยาเข้าครับบรรยากาศยามมื้อเช้า ตอนนี้เวลาหกนาฬิกาเมื่อกี้มื้อนี้อากาศหนาวเย็นครับผม หนาวเย็น นี่แหละครับ สีเขียวอากาศสดชื่นครับ สูดลมเข้าเต็มปอด อากาศสดชื่น โอเคครับผมสิฮอดนาแล้วครับผมสิเอาปุ๋ยลงแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ